สวัสดีครับเซียนลุนครับ
อ่าสวัสดีครับเซียนลุนนะครับ
ตามมาถึงอุดรเนี่ยเซียนลุนของแท้
มาหอดดึกๆดื่นๆนี่เนาะ
อ่า
มือค่ำๆเซียนลุน
ของแท้ปะครับ
ของแท้ตัวเป็นๆนี่ละ
โตจริงนะตัว
<laughs> ของแท้ตัวเป็นๆนี่แหละแล้ววะ
ตัวจริงเสียงจริง
ตัวเป็นๆนี่ละ
ระดับอิหยังก่อนในหมู่บ้าน
มาไหนก่อน
นะ
เซียนระดับ
เซียนระดับเซียนระดับ
เซียนระดับ
เรียนระดับในหมู่บ้าน
โอ้
อ่า
เซียนระดับหนึ่งในหมู่บ้าน
ไม่ขอท้าใคร
ครับไม่ขอท้าใครขอท้าใจตัวเอง
เย่
เออนี่
เยี่ยม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เออนี่
เยี่ยมพยาเป้ากระดาษนั่นน่ะ
งวดนี้
อ่า
มีหาคือเพิ่นบ่
บ่มีครับ สูตรผมบ่มีหาเลย
เป็นตาเขาวินน้ำเพิ่นบ่ละงวดนี้
จ้างว่าอยู่นี่ล่ะ
เป็นตาสู่เพิ่นได้บ่
คิดว่าสิสู้อยู่ดอก
หื
คิดว่าสิสู้อยู่
สู่อยู่แต่บ่ท่า
สู่เพิ่นได้อยู่บ่ละงวดนี้
<laughs> แต่ว่าหั้งบ่ได้ท้าไผเออ
งวดที่แล้วเขาว่าเสี่ยง
เข้า
เขาตัวใดจ้ะ
เข้าห้าสอง
ตรงๆได้มั้ยบ่
ตรงๆแต่ว่าบ่ได้เข้าตัวเจาะ
อืม
บ่ได้เข้าตัวเน้น
ชุดเต็ม
เข้าชุดเต็ม
แต่ว่ามาครบบนน่ะ มาสามตัวนะ
มาสามตัว
อ่าแปดห้าสอง
อืม
หกตัวมาสามตัว
หกตัวมาสามตัว
ใช่มาครบบน แล้วก็เลขวิ่งแปดเอ้ยเลขหลักร้อยเนาะหลักร้อยแปดเข้า
อืมหลักร้อย
รักร้อย
หลักร้อยแล้วสิให้งวดละสามงวดละสามตัวมันก็เข้าแปดแล้วก็มาครบบน
แม่น
อ่ะ
จะได้เนาะแปดหาหนึ่งเนาะ
แปดห้าหนึ่งจับจอให้แปดห้าหนึ่ง
บ่ได้จับแปดหาสองให้
คนผู้สิ
วันนี้เป็นจั่งใดเซียนมั่นอกมั่นใจบ่คะ
ก็ไปตามสูตรก็สิบ่เข้าคือเก่าอยู่บ่บ่ทันหลุดจักเที่ยเดะล่ะแต่สงกรานต์มาพุ่น
สูตรนี้นะ
สูตรนี้ล่ะ
บ่ทันหลุดจักเทื่อแต่สงกรานต์
แม่นงวดเบิ่งหนึ่งก็ว่าลองเอามาลงเบิ่งมันก็เข้าอยู่นั่นเด้ก็บ่ได้หลุดนั่นเด้แต่ว่ามันบ่ได้เข้าตัวเจาะเราซื่อๆ
โอ้ สูตร สูตรนี้เป็นสูตรที่คิดค้นมาใหม่แม่นบ่
แม่นคิดค้นมาแต่โดนแล้วล่ะเฮ็ดคู่กันกับสูตรเก่าหั่นล่ะสูตรเก่ามันเที่ยวเข้าเที่ยวหลุดอยู่นั่นนะ
อืม
อืมอันนี้เป็นสูตรใหม่
เป็นสูตรใหม่
สูตรใหม่เข้าตั้งแต่สงกรานต์มายังบ่ทันหลุดเลย
เข้าแต่สงกรานต์บ่หลุดจักเที่ย
อืม
ก็เลยลองเอามาให้พี่น้องเพิ่นงวดเบิ่งหนึ่งหั่นล่ะมันก็ยังเข้าอยู่หั่นนะ
อืม
ก็เลยอยากมั่นใจแหน่อยู่แต่ว่าอยู่ในนี้ล่ะเลขแต่ว่าก็เจาะถือบ่ทันล่ะ
อืม
บนหรือล่างส่วนใหญ่สุดนี่
ส่วนมากมาบน
ก็คือจังหวัดก่อนเนาะ
งว
แม่น
เข้าหาสอง
ส่วนมากมาบนตามสถิติ
งวดที่แล้วของเซียนรุ่นนี่เจาะเจาะถือบ่ครับ
เจาะบ่ถือครับ
เจาะบ่ถือแต่ว่ามันมีอยู่ในสูตร
เจาะบ่ถือ มีอยู่ในชุดเต็มนี่ล่ะคือจั่งซี้ล่ะนี่
อืมครับในชุดเต็ม
ครับ
ชุดเต็มสิบสองหางแม่นบ่
แม่น
สองตัวสิบสองหางสามตัวก็สิบสองหาง ก็ตั้งแต่เริ่มต้นก็เลขจั่งซี้อยู่แล้วบ่มีน้อยกว่านี้
แม่นแม่นเพราะว่ามันเป็นสองสูตรมาผสมกันเด้สูตรนี่
อืม
กันสูตรแต่เก่ามันก็มีสี่หางอันว่านั่น
ผู้ใดติดตาม
แต่ว่าสูตรเก่าหันมันเที่ยวหลุดเที่ยวเข้าอะนะก็เลยเอาสูตรใหม่มาเพิ่มให้เพิ่นนำมันก็ยังเข้าอยู่บางนึงก็ได้
อาจจะหลายแหน่แต่ว่าก็เอามาให้
แม่นอาจจะหลายแนวแต่ว่ามันอยู่ในนี่ละเลขเนี่ยก็อาจสิเจาะให้บ่ถูก
อืม ไปเลือกเอา
ไปเรียกเอาหรือหาตัวดับผู้ใดมีเลขดับเลขหยังก็ไปตัดเอา
คือว่า จ้ะ
ถ้าถ้าบ่เอาตามที่เซียนลุนเจาะให้นี่ก็
สินะ แม่นลางเที่ยก็เจาะบ่เรียกเอาในนี่แหละครับ
เลือกเอาในนี่ถูกแท้ ครับ
อยู่ในนี่แหละมีมีให้เห็นแน่นอน
ครับ
เขาเรียกว่าเยอะแต่ชัวร์
ครับ
อืม
คล้ายๆกับเลขตารางปู่
อืม
ถูกทุกงวด ถ้าเลือกถูกก็ถูก อันนี้อะลักษณะเดียวกัน
จ้ะ งวดที่ผ่านมาถูกบ่เซียนรุ่นได้ซื้อบ่
บ่ได้ซื้อแล้ว
บ่ได้ซื้อแม่นบ่
อืม
เพราะว่าถูก
คือ
ถูกบ่จ่ายมาแล้วหลาย
คือไว้ใจละ
บ่จ่าย
เจ้ามือหนีแหม
เจ้ามือปิดเว็บ
เนี่ยเจ้ามือหนีจักงวด
สองสามงวดแล้ว
รวมเป็นเงินเท่าใด
แสนกว่าบาทอยู่
แสนกว่าบาทบ่ได้
โอ้
ถูกแต่บ่ได้เงิน ถูกโกง
ทุนหายอีกกำไรก็บ่อีก
ทุนก็หายกำไรก็บ่มี
เศร้าซื้อเด้อเจ้า
ลาบ
เวลาถืกบ่จ่ายเราบ่นี่
โอ้เซียนบ่ธรรมดาเนาะครับเนาะเจ้ามือย่านเนาะครับเนาะ
เซียนระดับ เจ้ามือย้านนั่นแหล้ว
บ่แม่นย้านเขาหนี
หน่วยระดับหมู่บ้านนี่ ระดับอำเภอเลยตัวนี้
เขาบ่ย้านเขาบ่ย้านเขาบอกซื้อรถแต่ว่าเขาบ่จ่าย
เขาบ่ย้านแต่ว่าเขาหนีเขาบ่จ่าย
เจ้าจะเฝ้าวันนั้นเจ้า
เอาเว้าสู่ฟังแหน่ว่าไปไสเกาะแล้วเด็กน้อยหัวเท่ากำปั้นอุดอนุบาลว่าจั่งใดเกาะ
นะ อ้วนนั่นบ่
มื้อนั้นไปไสเกาะ
ไปงานฌาปนกิจ
อืม
อ่ะ
นั่งคุยกันกับผู้เฒ่าเพิ่นนั่นล่ะเด็กน้อยน้อยๆหนึ่งดอก
บ่แม่นส่ำอลิชานี่
จักปีจำบริชานี่บ่
ยามวาลิซ่านี่ล่ะ
อ่ะ
ผู้ชาย
ได้แล่นไปแล่นมามันแล่นกายไปแล้วล่ะ
อืม
เรื่องง้อขึ้นมาถามมาถามมันเซียนรุ่นมันเจ้าผู้อันมันบ่ว่าเซียนรุ่นดอกมันเจ้าผู้ให้เลข
<laughs>
หัวเท่ากำปั้นนี่แหม
อา เพิ่นเคยเห็นในอั่น YouTube ในอั่น
น้อยๆเนาะเออ เออ
แต่เด็กน้อยก็ยังสงสัย
เพจแล้วหวาเนาะ
เด็กน้อยก็ยังหูเนาะระดับเลยแล้วเนาะ
เออ
เออ เบิ่งโลด
จักระดับใดดอก
ฮู้มาแต่ไสบักหำว่าซั่นเบิ่งในโทรศัพท์ว่าซั่นว่า
ขนาดเด็กน้อยยังรู้ เออ เห็นในโทรศัพท์เพิ่นว่า
เบิ่งดูขวัญใจ ขวัญใจทุกเพศทุกวัยเนาะ
วันใจหมู่บ้าน
อือ ขวัญใจหมู่บ้านเนาะ ผู้ ผู้เฒ่าเด็กน้อยรู้จักหมดเนาะ
ไม่น้องเตซินยังได้ว่าเนาะบอกเลขสิได้เป็นเซียน
<laughs>
ระดับตำนานเซียนรุ่นเนาะ อันดับหนึ่งในหมู่บ้านเนาะ เอางวดนี้ว่าจั่งใด
เอาบัดนี้พอที่สิโชว์แล้วเดะนี่ตัวเลขแหม
นี่ละ เงินนี่ก็เฮ็ด
ถูกบ่
เด่นหยังก่อเซียน
ตัวมากบ่
จ้า
เด่นเก้ากับสามล่ะตัวเด่นมัน
บ่ได้เขียนแหม
แต่มันมีอยู่ในนี่แหละ
อืมเด่นเก้ากับสาม
อืม เอามาครบบนเนาะ
อืม
เอาโชว์ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่
ครับอืม นี่ละ
มันก็เหลี่ยมแท้ล่ะ
เหลี่ยมแล้วบาดนี้บ่เห็นตัวเลขเลยบาดนี้
ยกขึ้นนะครับยกขึ้นไปใต้คาง ยกขึ้นไปใต้คาง
จังสิ
ไล่ไปใหญ่เลยเดี๋ยวบังบังหม้องนี้จักหน่อย
โอเคนั่นแหละอ่า เจ้า เจ้าบ่ต้องบัง เจ้าบ่ต้องบัง
สะท้อนของขาว
อืมเดี๋ยวซูมเอา
มันมันต้องบังให้มันจังซี่แหม
เดี๋ยวซูมเอาเด้อ
ถ้าถ้าจังซี่มันแจ้งจังปังเลยเด้บ่เห็นตัวเลข
นั่นแหละเออจะบังอ่า
เออ
บังเลยบังเลยเออนั่น
ถ้ามาบังสิมันเห็นนี่มันชัด
อืม
เออนี่
ว่าถ่ายยามขึ้นเด้อพี่น้อง
บังเงาไว้เพราะว่าเราถ่ายยามคืน
ตัวเลขก็ตามนี้ละ
เด่นเก้ากับสามจับคู่
แสงมันสะท้อน
ครับคู่กับเก้าสามน้ำหันละ
ชุดเต็ม
งบ
ชุดเต็ม
ชุดเต็มเนาะ
ครับ
เอาลืมลืมให้ไหลเก่าสามเนี่ยลืมให้ไหลเก่าสามนะ
งบ งบน้อยทุนน้อย งบน้อยทุนน้อยก็คือเอาไฮไลท์เนาะที่เพิ่น mark ไว้วงกลมไว้ให้นั่น
ครับ มากไว้ตัวคาดว่าสิมา
ตัวคาดว่าที่จะมา
อืมสิเข้าตัวเฮาเจาะว่าหรือบ่สิบ่เข้าตัวเจาะเฮาอยู่ในนี้ละ
ครับ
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 ถ้าถามเซียนรุ่นอีหลีนี่ เลขอยู่ในนี่ บนล่างนี่เซียนรุ่นมักตัวใดเป็นพิเศษ
ตัวมากบ่
ที่สุด ครับ
ตัวมากเก้าสามกับเก้าเจ็ดครับ
เก้าสามกับเก้าเจ็ด
ครับ
เอาพี่น้องฟังเอาเด้อหม่องนี้เด้อเก้าสามกับเก้าเจ็ดนะครับเซียนรุ่นมักเป็นพิเศษนะครับ
สองตัวเนาะ
ครับ
ทำแม่นสามตัวแล้วครับ
สามตัวก็เฮาก็เอาลักไว้กับก็สองเก้าสามสองเก้าเจ็ดหกเก้าสามกับหกเก้าเจ็ดนี่แหละ
ซ่าๆนะครับ ฟังบ่ทันสามตัว
สองเก้าสามสองเก้าเจ็ด
อ่ะ
แล้วก็หกเก้าสามหกเก้าเจ็ด
สามตัวแล้วครับ อ๋อ
นี่แหละ
โอเคครับ
ครับ
สูตรเจาะครับ
เอาที่เน้นๆคือ
สองตัว
ไฮไลท์
ครับ
สองตัวมีหยังครับ ที่ส่วนส่วนมักส่วนตัวนะครับ
เก้าสามกับเก้าเจ็ดครับ
เก้าสามกับเก้าเจ็ด
ครับ
สามตัว
สองเก้าเจ็ดสองเก้าสามหกเก้าสามหกเก้าเจ็ด
อ่ะ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์เสี้ยน
เจ็ดสิบแปดสิบเหมือนเดิม
บ่เคยฮอดร้อยจักเทื่อ
บ่ฮอดร้อยจักเทื่อแต่ว่าถือทุกเทื่อเด้อล่ะ
เออเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยเรา
เดี๋ยววงสุดท้ายสิคาดให้อีกบ่เซียน
ก็นี่แล้วจำตัวว่าวงหนึ่งหันแหละ
อ่ะ
อืม
แต้ม
สุดท้ายแล้วถามแล้วเด้ตัว
อืม อืม
ตัวแต้มไว้นั่นแม่นบ่
แม่นก็สี่หางหันละ
ค่ะ
ครับ
สี่หางหันละหกสุดท้ายก็ได้
สีหางตัวใดครับ สีหาง
ก็สองเก้าเจ็ด
ครับ
หกเก้าเจ็ด
ครับ
แล้วก็สองเก้าสามหกเก้าสาม
ครับ
นี่คือสามตัวเนาะ
แมนครับผมหกสุดท้าย
สองตัวก็เก้าสามกับเก้าเจ็ด
แมนครับผมเจาะให้แต่ว่าสิเข้าตัวเจาะเข้ามาทันละแต่ว่ามีให้เห็นแน่นอนอยู่ในนี่ละ
อยู่ในนี่ถือแน่นอน
ครับ
อ๋อ
โอเคครับผม
วลีเด็ดว่าจั่งใดเกาะเซียนระดับตำนานติบ่
ไม่ขอท้าใคร
ว่าจั่งใดเกาะ
ไม่ขอท้าใคร
ไม่ขอท้าใคร
อืมขอท้าใจตัวเอง
เซียนบุญไม่ขอท้าใคร
ครับ ครับ
มักกะจัดขัดกะพาน
มากกระจัดขัดกระพานผู้ใดว่าหลายก็มีเลขดับก็มาตัดออกเอา
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ก็สิหน่อยตัวลงกว่านี้ เพราะว่า
ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับส่วนของเซียนรุ่นนี่เราก็เข้ามาตลอด
ครับเป็นแนวทางเพราะว่าเลขมันเฮ็ด อืม ได้ ได้ตัวเลขมาจั่งซี้ก็จับให้จั่งซี้ละ
ถ้าตามสูตรนี้ ครับ
ไปตามสูตรเนาะ
อ่ะผิดถูกจะว่ากันเนาะ
ครับผม
เป็นเพียงแนวทางนะครับ
ครับ
ขอบคุณเซียนรุ่นมากๆ
ครับผมก็ขอให้พี่น้อง
เลยค่ะ
เอฟ ซี โชคดี
ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับเจ
ครับผมครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ริญครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฟังบุญ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น